มาเดินมา
โอ้มาตั้งแต่เวลาเท่าไหร่คะ
แถวสองเดิน
มาแต่เช้าเลยโอ้ดูแลลูกดีๆดูแลลูกดีๆนะคะ
ไม่แทรกกันนะได้ทุกคนคุณมีคูปองคุณได้ทุกคนคุณไม่ต้องแทรก
เยอะโยเยอะโยเยอะโย เก็บไว้ดีๆอย่าเพิ่งให้ใครเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะเอาเองเก็บไว้นะยายยังไม่ต้องยื่นให้ใครนะไม่ต้องแทรกนะ
คูปองด้วยเอาไปเลย ดูคูปองด้วย
คูปองโอเคถือไว้ยายถือไว้ครับ ถือไว้ครับถือไว้ครับอย่าให้หายครับ
ไป ฮะ นี่ไงอ๋อเขาปล่อยเขาปล่อยปล่อยมาเป็นล็อกๆ เอาทันเขาไหมมีคูปองหรือเปล่า เออรีบเข้าไปรีบเข้าไป